เอาละครับ อะไรนนท์
แหวนหัก
ไม่ไม่มีเงินซื้อใช้ได้แค่ครึ่งเดียว
โอ้
ลูกสาม
แหวนหัก
สูบสาม
สูบไหนเนี่ยช่าง
สูบสาม
ฮะ
สิบสาม
สูบสามบ่สูบพ่อเลยไหมแม่แหวนหัก
เนี่ย
อื
แอนอัด
ม
แต่ลูกสูบไม่เป็นไร ลูกสูบยังสวย
ลูกสูบไม่เป็นไร
สวย
เขาไม่ได้ดูนี่บ่
นี่ครับ
เนี่ย ดูไหม
นะ
ได้ไหม
ได้อยู่ไม่เป็นไรนี่เขาดูฝากระโปรงนี่
นี่ อ๋อลูกสูบเขาดูที่นี่
ใช่ ใช่ ตัวนี้มันไม่เท่าไหร่เพราะมันมีแหวนประคองอยู่แล้ว
เนี่ยเนี่ยไอ้ที่เป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอะไร
ไม่เขม่ามันเฉยๆ
หรือหรือมันมาอย่างงี้
ใช่เขม่ามันเคลือบเฉยๆ
อ๋อเขาเมา
ขาดออกมามันจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าที่ดูจริงๆ
อ๋อ
เขาจะดูตรงนี้
ครับ อันนี้เขา mark ไว้ดินี่ ใช่ไหม
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ย ผมว่า mark ไว้แน่นอนเลย
ไม่เป็นไร
แหวนหักครับ
ตัวนี้แหวนตาย
ไหน
เนี่ย
นี่นะ
เนี่ย
โอ
มันมีสีแหวน
้
เนี่ยมีสีร่อง
ครับเออมีสีร่อง
เนี่ย ตายเนี่ย
นี่รอยผมว่าเขา mark ไว้แน่นอน
เนี่ยเห็นไหม
ครับ
ตายเนี่ย
ตายเลย ตัวไหนตาย
ไอ้นี่มันต้องหมุนอย่างนี้ เนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อ
หมุนไม่ได้เนี่ย
หมุนไม่ได้เลยเนาะ อืม ที่ที่น้ำมันเครื่องมันยิงออกเพราะตัวนี้แหละเนาะ
ครับ
ที่มันยิงออกท่อหายใจอ่ะ
ใช่
มันเพิ่งเป็นไง
ครับ
แหวนหัก
เข้ามาหัวหัว
หักซาก
เอ๊ะ
ช่วงมันเร่งแรงๆมันบ่
ไม่มันมันเครื่องมันหลวมจัดด้วยแหละดูอาการนะครับ สูบสาม
เบเบลลิ่งอยู่เบลลิ่งยังไงฮะไม่นี่ดิ
เอาแล้วอีกครึ่งหนึ่งมันอยู่ไหน
ไปไหน
อ๋อ นี่นะ
ขึ้นสองอันเลย
อ๋อนี่โอ้หักดิบๆเลย
มันรวมแรงแล้วเล่นตัวได้เยอะมันอ้าเกิน
นี่
โอ้ยังห่างอ่ะพี่ดูอ่ะ
อืม
มันคิดนะ
อืม
นี่แค่สูบแรกนะครับ โอ้ย มานี่ก็ได้ ไป ไป โอ้ยจะมาซอยซ่อมรถบ่ มานี่ นี่สูบแรกนะครับ แหวนหักสูบแรก ก็สูบสามมาแหละ แต่มันลูกแรกโว้ย เดี๋ยวมาดูกันต่อ ลูกที่สอง
สองลูกสี่
กำลังถอด นี่สูบสี่
ลูกสี่ลูกสี่
ไม่มีปัญหา
กัน
อันนี้ก็หักเหมือนกัน
ฮะ
นี่ก็หัก
ฮะ
ใช่เหรอ
หัก
โอ้
มันหักบ่ช่าง
หักเหมือนกันนะ
หักเลยเนาะ
โน สูบสี่ก็หัก
ดีแล้วมันสตาร์ทมาถึงบ้านได้
มันใช่ไหม มันไม่ใช่ มัน มันเป็นครึ่งมาอย่างงี้บ่
ไม่ใช่จะเป็นครึ่งหนึ่ง
โอ้โห สองลูกแล้ว เอาแหวนหักสองลูกติดติดกันเลยครับ สูบสามกับสูบสี่
แต่มันยังเหลืออยู่ไงอีกสอง
ฮะ
แต่มันยังยังเหลือแหวนอัดอีกสองตัวไง
อ๋อมันมันหักแหวนตัวแรกเหรอ
มัน มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
ไปแล้วครับ สองสูบแหวนหัก
ชาร์ปอะวุดอยู่นี่
ลูกสูบสวยไหมช่าง
อ๋อสวยอยู่ไม่เป็นไรโอ้โหดู
ฮะ
นี่นี่
อะไร
นี่ไง
นี่อะไร มันหักวะ
อันนี้ก็หักเลยนะกี่ท่อนนี่
อ๋ออู้อู้อู้
เป็นเศษเลย
ออกมาเป็นแหมโอ้ยดีแล้ว
ดีนะไม่ตกเลย
ถ้าปล่อยไว้นี่เรียบร้อย
เนี่ย
นี่ นี่สองท่อนนี่
สองสามท่อนนะ
นั่นโอ้
แว่นหักกี่วันแล้ว
หมดสภาพเลยอะ
ก็ไปมันหัก
นู่ตกตุ๊บอื้อหือนี่ นี่แค่สองตัวนะครับ มาดูอีก ยังเหลืออีกสี่
ยัง
ช็อตเด็ดยังอยู่อีกเยอะ
ยังทำงานนะ
อ่า
ยังทำงานได้นะ
ยังทำงานได้นะครับ <laughs> ควันยังไม่ออกท่อไอเสียนะ ไม่ออกนะ
แต่ แต่เมื่อเช้าออกออกเลยนะ
ออกไหม
ออก ออกเป็นควันขาววูบแล้วก็หายไป
อืม อืม
ออกเยอะเลยแหละ
อ๋อ
เสียงเหมือนเหมือน
โอ้
เมื่อเช้าที่ที่ที่จะย้ายเข้า
คูณมากคูณมาก ครับ
สตาร์ทปุ๊บออกมาพูดเลย
อืมคำคูณมากเลยครับ เมื่อวานไปย้ายรถจะตกมันก็ไม่ตก สุดยอดเลย เอามาดูกันต่อครับ แหวนหักไปสูบสามสูบสี่หักไปสองสูบแล้ว ตอนนี้สูบที่สองครับ มาดูกันจะโมหรือจา มาลุ้นกันครับ โอ้ ถือว่าแน่นอนมากเลยนะบอยเนาะ
ครับ ใต้
ลุยงานจนไม่ได้จอดเนาะ
ไม่ได้จอดด้วย
คันเนี้ย
ครับ
ลุยงานอย่างเดียวเลยครับ สุดยอดเลยอะ
ไปเอามา
มันติดเขมเมาวะ
เราทิ้งทิ้งยาก
โอ้ลมเย็นสบายมากเลยเหมือนหน้าหนาวเลยอะไปหาไซเบ็ดไปบอยพรุ่งนี้น่ะปลาเยอะดิพรุ่งนี้หาไซเบ็ดเด้อจะซื้อมาให้ เอาร้อยคันพอไหม
อืม
เอาร้อยคัน
เอาเลยใครนะ
มาดูครับ สูบที่สอง
เอาออกมาหรือว่าจะหมุนออก
จะโมหรือจา
เฮ้ยประคองขึ้นเดี๋ยวมันง่าย
มาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนี่ปึ๊บโอเค อันนี้สูบสองป่ะ
สูบสอง
อืม
สูบสามสูบสี่หักแล้ว
หักทุเรศเกินเป็นเศษเลย
ไหน
ถ้าปล่อยไว้นานอีกสัก
แหวนมันแหวนมันไม่ดีหรือเปล่าช่าง
ครับ
แหวนยี่ห้อมันดีหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ
ดูว่าเป็นเศษเลยเนี่ย
ดูท่าทางแล้วน่าจะหัก
แล้วแล้วลูกสูบดูดูรู้ไหมของอะไร
ลูกสูบน่าจะเป็นลูกสูบของเดิมมันเลย
ใช่ไหมเดี๋ยวมาลุ้นครับ สูบนี้เอาถอดน็อตแล้วบ่
ตอกออกแล้ว
หึ
ตอก ดันออกมา
มันไม่ออกบ่
ดันก่อน
ฮึบฮึบโอ้
อันนี้ก็
หัก
ไปเหมือนกันนี่ร้าวหมดเลย
เตะเหมือนกันหักเหมือนกัน
นี่นี่ร้าวหมดเลย นี่
โอ้โห
อันนี้ก็หักเหมือนกัน
ดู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 
ดูอะราวอะ
อ๋อ
หักเป็นท่อนเลยอะ
เป็นชิ้นๆเลย
เกินไป
ปะโถโอ้โห
ทุกลูกเลยพี่ผมว่าดูแล้วเนี่ย
นี
ดูอะ
่
ดูเป็นเศษเลย
ตกเป็นเศษเลยดูอะ
อู้
อือหือ
เกินไปหัวหนะ
เคยเจอไหมแบบนี้
ไม่เคยเจอสักที
ผมเคยเจอแต่หัก เคยเจอแต่หักลูกไอ้นี่พี่ลูกหกกับลูกหนึ่ง
โอ้โห
ที่เคยเจอ
ป้าวันนั้นเราก็ทำงานได้ไหม
เพื่อตักได้สองร้อยครั้ง
โอ้
ดีนะตัดสินใจทำ
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าช้า
โอ้ นี่ถ้าฝนไม่ตกนะ
ไม่ได้ทำแล้ว
ผมไม่ได้ทำหรอก ดักตรงนั้นจนเสร็จเลย จนไปไม่รอดแล้ว
ทำงานตายในหน้าที่ป่ะพี่
ฮึตายในหน้าที่เลยแหละ โอ้โหเป็น เป็นเศษเลยอะแหวนไหมหมดสภาพ เอาผ่านไปกี่ลูกแล้วเนี่ยสามเหรอสามลูกครับ เดี้ยงทั้งสามเดี้ยงทั้งสามเลย เหลืออีกสามเอามาลุ้นกันเอา
เสือถอย เสือถอย
เสียงมันเสียงมันไม่ค่อยนิ่มอะ
เดี้ยงทั้งสาม ฮะ เสียงเครื่องนะ แต่ผมว่านิ่มนะ
มัน
ผมผมว่าไม่นิ่มเลย
มัน
จริงวะ
อืม
มันไม่เหมือนตอนตอนที่มาเช็คตอนก่อนอะ
เนี่ย
ที่แรกๆอะตอนที่มาทำ
อ่า แต่แต่ผมอะ ตอนผมขึ้นไปขับตากลูกรังอะ ตอนพี่ขึ้นตากลูกรังอะ
เออ
ได้กลิ่นน้ำมันเครื่องเลยอะนั่นแหละ ผมได้กลิ่นเลย
มันเผาไหม้อะ
เอ๊ะทำไมกลิ่นมันฉุนยังวะ
เผาไหม้ออกถ้อยเสียแล้ว
อ่า ได้กลิ่นเลยอะ กลิ่นเห็นเห็นเลยอะ
ขนาดอาจารย์ชูยังว่ามันได้กลิ่นไหม้เหมือนไหม้
ก่อนก่อนจะย้ายไป
เออ
งานนั่นน่ะ งานทอยดินอยู่ห้วยนั่นแหละจันดุมอะ ได้กลิ่นน้ำมันเครื่องเลย แต่เราก็ว่าทำไมควันขาวมันไม่ค่อยออกทำงานไปมันก็ไม่มีควันนะ
แต่บางบางไอ้พวกพวกสิบล้อมันก็เป็นรถแหวนสามไอ้สามร่องฮะ
อ่า
แหวนอัดสองแล้วก็แหวนน้ำมันอีกหนึ่งเป็นสามแต่นี่มันสี่อะ
ครับ อ๋อ
แหวนอัดสามแหวนน้ำมันหนึ่ง
อ่า
ครับ
ตัวนี้มันสี่ใช่ไหม
ใช่เป็นสี่ร่องอะ
สี่ร่อง สี่แหวนเลย
ใช่
สิบถ้าหกล้อพวก GO มันแค่สามไม่ใช่
สาม
สามเนาะ
พวกสามมันสาม
สามร่อง เออ ใช่
เนี่ยมันจะแปลกประหลาดกับเขาตรงนี้แหละ
อ๋อ เออทีนี้มันแบบนี้มันก็ดีแหละเนาะ
ครับ
ก็มันมีสำรองอยู่เนาะ
เนี่ยที่ที่มันไอ
อืม
แรงม้าน้อยอะแต่กำลังมันเยอะเพราะกำลังมันไม่รั่ว
ครับ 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 ใช่ใช่แหวนมันไหลแหวนมันสี่ชั้นไง
อันนี้ลูกสูบห้า
มาดูครับลูกนี้อะเป็นยังไงครับ
มาดูลูกห้าสิ
ลุ้นกันหน่อย
หักยังไงก็
หืม
รอด
หัก
เออคือการเวิร์ดแล้วนั่น
รอดรอด
เฮ้ยอันนี้คืออันนี้คืออยู่ อันนี้ใช้ได้อยู่
หักคือกัน
เฮ้ย
หักไหมไม่หักเลยนี่
ไม่ลูกนี้ ลูกนี้ไม่หัก โอ้ฟิตเปี้ยเลยอะ ฟิตเปี้ยเลย ใช้ได้อยู่ลูกสูบ เอาที่ว่าลูกสูบร้าวมันร้าวตรงไหนช่าง
เนี่ย
ฮะ
ตรงเนี้ย
อ๋อร้าวข้างบนนี่เลยใช่ไหม
ก็ เห็นไหมที่รอยรอยหัวฉีดมันฉีดอะ
อืมอืมอืม
มันไม่ได้ฉีดลงเบ้าเนี่ย มันฉีดออกข้างอะ
อ่า อ๋อ
มันก็จะร้าวช่วง มันก็จะร้าวช่วงนี้
ครับ
ร้าวช่วงนี้ลงไปโค้งไปอะ
อืมอืม คืนนี้ต้องล้างถึงจะรู้ใช่ไหม
ใช่
นี่มีหักไหมแหวน
ไม่หักแต่ตายไปหนึ่ง
ตายไปหนึ่งครับ
ลูกห้า
ลูกโซเอ่อลูกที่ห้าร่องสอง
เนี่ยแหวนตัวที่หนึ่ง
ครับ
ตัวที่สองตัวที่สาม
สองสาม
แล้วก็มีแหวน
เรียกกวาดมาเครื่อง
ใช่
โอ้โหแหวนสี่ชั้นอะสุดยอดเลยครับหก BG หนึ่งเครื่องวางมากับ ZX สองร้อยขีดหนึ่งครับ แหวนสี่ชั้น ลูกสุดท้าย
สอง
ฮะ
เหลืออีกสองลูก
ใช่เหรอ
ใช่ไหมลูกหกไง
เออเออเหลือเหลืออีกสองลูกอะเหลืออีกสองลูก
ลูกหกลูกหนึ่งอีก สาม
อะไรเนี่ย ถอดมาสี่ลูก
รอดไปหนึ่ง
รอดเป็นตัวเดียว โอ้ ไม่ไหวเลยแบบนี้ ถอดมาสี่ลูก รอดตัวเดียวครับ
โอ้
สามตัวเดี้ยงหมดเลย
สามสามตัวเดี้ยงเลย
เอามาดูครับ อย่างน้อยก็ยังเหลืออีกสองลูกเนาะ เอาครึ่งต่อครึ่งไปสามสาม
มาดู มาดูลูกหนึ่งครับทีนี้
อืม
เหลือลูกหนึ่งกับลูกหก
อ้าวทำไมสตาร์ทปุ๊บไอออกฟูตลอดเลย
อืม
ผมว่าหลังๆนี่
มีมีพวกน้ำมันหยดด้วยอะไรด้วย
ใช่พ่นแรง
ครับ
อ่า น้ำมันหยดด้วย
เมื่อก่อนตอนตอนเมื่อก่อน ตอนเมื่อก่อนมันไม่ค่อยพุ่งขนาดนี้อะ
มันอาจจะเป็นกับความร้อนด้วยไหม ความร้อน
ความร้อนมันไม่เท่าไหร่นะ
บ่
เป็นเตเตเปอร์
เป็นไร ฮะ
แหวนเตเปอร์
เป็นไร
ในเล็ก นอกใหญ่
อ๋ออ๋อของอีสุมันก็ต้องมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
มันหายากหน่อยแหละ
นี่
ครับ ถ้าหาได้ก็ดี
อ๋อ
เพราะรุ่นอื่นมันจะเสมอกันเลยใช่ไหม
บ่
นะ
อืม
นอกนอกกับใน
อืม
อันนี้มันใหญ่
นอกใหญ่แต่ข้างในมันเล็ก
อืม
เป็นว่า slope slope เข้า
ใช่
ไปยังครับ
อะโอ้โหไม่ต้องพูดถึง ไปอีกลูกครับ
เอา มาดูอีกลูก ลูกนี้เป็นยังไง
ไม่เหลือซาก
ปาด
ล่วงเลย
ลูกหนึ่งก็ไป
โอ้
เดี้ยงครับ
ถ้าลูกนี้ไปลูกนี้ก็ต้องไป
โห ดู ดู เป็นชิ้นเลยอะแม่
แมนตายหนึ่ง
หักไหม
มันตายไหม
ตายหนึ่ง
ต่อยหนึ่งโอ้โห
แสดงว่ามันสู้จนขาดใจเลยเนี่ย
ดีแหวนแหวนแหวนกวาดมันไม่ตาย
อืม
พอแหวนกวาดตาย
ถ้าแหวนกวาดตายเนี่ย
เรียบร้อยติดเลย
ลงสีแล้ว
อืม ดูครับ อันนี้ไม่ใช่อะไรเลยครับ
เห็น
นี่คือแหวนนะครับ เป็นชิ้นๆเลยรถรุ่นนี้สงสัย เปะกาวตาช้างมาหรือเปล่าแหวนนี่
พี่ก็ดูว่ามันสู้จนขาดใจเลยพี่
โน่
เออ มันสู้จนหยดสุดท้ายเลยนี่ถ้า
ยังยังมีอยู่สุดท้ายเลย
ไหน
มันยังสู้ได้ดิ
โอ้พี่ ถ้าสู้พี่ก็พอดีแหละ ตายในนาที <laughs> กลับไม่ถึงว่าหรอก
อะเหลือลูกสุดท้ายครับ มาดูกัน
โอ้
ตอนนี้ไปห้า มีดีอยู่ตัวเดียว ใช่ไหม
ตายสี
ตายสี่
ครับ
ตายสี่ครับ
มาลุ้นอีกลูกหนึ่งครับ
ไปเหมือนกัน
เมื่อเมื่อกี้หกบอกอันนี้ลูกลูกนี่ลูกหนึ่งพี่
นี่สุดท้ายแล้วนี่ลูกหนึ่ง
ร้อย
อันนี้ลูกหนึ่งบ่
ลูกหนึ่ง
ลูกแรกบ่
ลูกแรก
อู้ดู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 อะร้าวหมดเลยเห็นไหม
โอ้แสดงว่า
ปาด
มีดีลูกเดียว
โอ้
รถมันจะแรงได้ยังไง
เออ
สุดยอดเลยอะเฮ้ยแต่ขนาดนี้มันก็ยังแรงนะ
ตายคู่ ตายคู่เนี่ย
โอ้ทำเสร็จเนาะแรงกว่านี้
ตายคู่เลยเนี่ย
นี่ตายคู่แล้วครับ อืม สุดยอดเลยอะ
สรุปแล้วดีหนึ่งพี่ ไปห้า
อันนี้ตักได้สองร้อยทำเสร็จตักได้สามร้อยเที่ยว
ทีนี้ก็น้ำมันก็ประหยัดกว่าเดิมนิดหน่อย
เกี่ยวกินน้ำมันไหมช่าง เกี่ยวไหม
โห
ฮะ
มหาศาล
มหาศาล
กินน้ำมันน้ำมันโซล่าน่ะ
ครับ
เกี่ยวด้วยเหรอ
เขียว
อ๋อ
เพราะมันต้องสปรินเครื่องให้มันสู้ปั๊มโซล่าร์
เหรอ แล้วพ่อทำไมพ่อมันกินน้ำมันใช่ปะเติมแป๊บเดียวเอง สรุปแล้วลูกสูบไม่มีร้าวเนาะ
เดี๋ยวต้องล้าง
ต้องล้างดูพรุ่งนี้พี่
อ๋อต้องล้างดูก่อน
ล้างโซล่า
ล้างโซล่าล้างขัด โอ้นั่งขัดร่องนี้ก็สองสามชั่วโมงแล้วมั้ง
อืมร่องไหน
เนี่ยร่องเนี่ย
ลองนี้เลย
โอ้ย
นะที่มันดำๆเนี่ย
อ๋อ
เขม่าทั้งนั้นเลย
อ่าอ่า
เพราะอันนี้มันตาย พอมันตายปุ๊บไอไอเสียมันมาเข้าอยู่ข้างในเนี่ย
อืม อืม ครับ
แล้วมันก็จะเป็นตะกันอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเราถ้าเราไม่ขัดมันก็มีผล
อ๋อ
พวกกำลังอัด
ครับ
รั่วออกใต้แหวนอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะมันฝั่งนี้มันปิดอยู่นะ
ขนาด ขนาดไม่มีกำลังอัดนะ
อืม
พอมันเข้ามาปุ๊บ มันโค้งออกข้างหลังอะ
ครับ
อ่า
โอ้โห
เล็กๆน้อยๆก็มีส่วนเยอะ นี่ไงอันเนี้ยมีส่วนเยอะเลยเนี่ย
จัดไปพรุ่งนี้ สรุปแล้วดีอยู่อันเดียวครับ
ตายห้าเว้ย
ตายห้า
ตายห้านะ
ตายหมดเลย ไม่มีดีเลย
แสดงว่าลูกน้องตายหมดเหลือเหลือแต่ลูกพี่เหรอ
โอ้โห
เราจะรู้อันกลางใช่ไหม
เออ
ที่นี่ถ้าฝนไม่ตกนะ รับรองว่าขุดจนเสร็จงานนั่นแหละ
ตายอยู่นั่นแหละพี่
ตายตามหน้าที่
ไม่ตายว่ะ พี่ว่าไม่ตายว่ะ
ฮะ
ไม่ตาย เสร็จ
ผมว่า
มันจะออกท่อไอเสีย
เสร็จงานเลย
เออ
ควันอะ
อืม
บุ้ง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 เลย
น้ำมันเครื่องวันละห้าลิตรไม่ทงมา
โอเคครับ ดูสาเหตุแล้วตอนนี้ ก็ตายห้า
ว่าอยู่ทำไมปอกมันเป็นคลื่นๆ
ตาย ตายแบบไม่มีชิ้นดีเลยเป็นเศษเลยอะ นี่ เรียงไว้อย่างดีเลย ผมต้องหาอะไรมาคลุมไว้นะเนี่ย
ครับหาอะไรมาคลุมไว้
เดี๋ยวหาผ้ามาคลุมไว้ เป็นอันเสร็จ แค่นี้เนาะ
ครับ
ทอดแค่นี้แหละ โอเค ทางเราจะเดินทางกลับบ้านแล้ว พักผ่อนพรุ่งนี้มันลุยต่อครับ หลับฝันดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ
แต่ว่ามันน่าจะหักมาตั้งแต่อันนี้เลยเนี่ย
ฮะ
ตั้งแต่ก่อนที่เสี่ยตินจะซื้อแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
ผมว่าน่าจะไอตอนที่มันมันออกอะว่ามันน่าจะเริ่มหักมาแล้วแหละแต่มัน
ครับมันออกมาแต่นู่นแล้ว
ครับ
ผมรู้แล้วว่ารถเครื่องมันอ่อนอะแต่ผมชอบไง มันยังไงไม่รู้อะผมเป็นคนที่ซื้อรถง่ายมาก
ครับ
คือเห็นชอบปุ๊บซื้อเลย
อืม
ผมไม่วิ่งดูหลายคันหรอก
ครับ
ครับ เป็นคนที่ซื้อรถง่าย
โอ้นี่ เหลือแค่ลูกเดียวถ้า ถ้ามันดีทุกลูก โอ้เครื่องน่าจะเปี้ยเลยแหละ
อ๋ออูแต่มันก็คูณนะรถนี่นะ
ครับ
ผมมาถึงผมทำงานอย่างเดียวตลอดเลย ไม่ได้หยุดเลย ลุยอย่างเดียวเลย โอเคครับจัดไป